นะเฮ้ยชื่อเอาเรื่องนะแต่ละคนลูกค้าผม มาครับขอบคุณพี่ป๊อกเก้ามากครับนะเดินให้ตลอดมาเลย ฝาบาทยาดำมาแล้วใครพลาดครับเร็วแพงแล้วเหรียญนี้ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วตอนนี้ไปดวงดาวแล้วนะครับฝาบาทยาดำผมบอกเลยไปดวงดาวแล้วนะตอนนี้ พาราแพงไปแล้วนะครับพี่นะแพงมากด้วยนะ นะครับขึ้นไปหลักสี่ร้อยห้าร้อยกันหมดแล้วนะครับนะมันแพงด้วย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 ความสวยงามแหละนะครับ นะครับด้วยความสวยงามแหละนะครับห้าสองหกโอ้โหเลขสามหลักด้วย ห้าสองหกครับพี่เลขสองหลักสามหลักด้วยครับนะสวยไหมล่ะ มันเป็นรัศมีแดงครับพี่มันคนเอาไปขึ้นคอแล้วเขาชอบกันนะครับมันสวยมันก็เลยแรงแค่นั้นเลยนะครับนะนะครับพอพุทธคุณตามเนื้อมันเท่าๆกันอยู่แล้วนะครับอ่ะไม่มีใครใส่แล้วสามสี่ศูนย์ผมไปแล้วนะเหรียญนี้ห้าร้อยต้องมีนะครับนะนะจริงๆนะนะเวลาเนี้ยปิดการประชุมครับรับขึ้นที่ใครยินดีด้วยครับปิดไปครับพี่ปิดไปครับไปครับ อ่ะเอาไปเอาเท่าที่มีคนใส่กันนะ นะได้ถูกก็ยินดีด้วยครับดีกว่าได้แพงอ่ะไปครับขอบคุณมากครับ capture ดันเก้าได้เลยครับ capture ดันเก้าได้เลยครับพี่สี่ร้อยเอาแล้วไปปาดกันไม่รู้นะสวัสดีพี่ชันวงด้วยครับสวัสดีครับพี่จันวงโดดได้โดดใส่ได้ใส่ปาดได้ปาดนะครับสิบบาทยี่สิบบาทไม่ทันนะผมบอกก่อนนะสิบบาทยี่สิบบาทพระเปลี่ยนมือนะครับพี่เซนหวัดดีครับพี่หวัดดีครับผมใครได้ครับแอดมินดูให้หน่อย สี่ร้อยสามสิบทันไหม เรียบร้อยโอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับดอกไม้นะครับพี่ user ห้าสี่สามสองหนึ่ง capture ครับเห็นไหมผมบอกแล้วมันสี่ห้าร้อยหมดแล้วถ้าไม่จริงไม่เขาไม่ใส่กันหรอกนะพี่นะ